4. พระหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพระคูนิวาสธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเดิมพุทธโสโรเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ผู้ที่สร้างมีดหมอที่โด่งดังมากที่สุดในประเทศไทยท่านมีลูกศิษย์มาขอศึกษาวิชาพุทธาคมมากมายเช่นหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วหลวงพ่อก่วยวัดโคสิตาราม หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญเป็นต้นท่านมีรูปร่างสูงใหญ่มีอิริยาบถสง่างามจึงเป็นที่เคารพยำเกรงของคนทั่วไปและเนื่องด้วยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในเรื่องวิทยาคมและเครื่องร้างของขลังโดยเฉพาะเหรียญหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกมีดหมอหลวงพ่อเดิมสิงห์งาแกะที่ถือว่า เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมของเหล่านักสะสมนิยมพระเครื่องพระบูชากันมาอย่างยาวนาน